คำปฏิญาณด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เอามือลง
กฎของลูกเสือ ข้อหนึ่งลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ข้อสองลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ข้อสามลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือผู้อื่น ข้อสี่ลูกเสือเป็นมิตรของทุกคน และเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก
ลูกเสือ ไม่ใช่ลวกเสือ ข้อห้า
ข้อห้าลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อหกลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์
มือ
ข้อเจ็ดลูกเสือ ลูกลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อแปดลูกเสือมีใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อเก้า ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ข้อสิบลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ